สวัสดีนะครับสวัสดีฮะผมอยู่ภายในวัดประเดิมนะครับวัดพัฒนาตัวอย่างพ.ศ. 2511 หมู่ที่ 1ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะฮะกำลังจะเดินไปริมถนนสวัสดีครับผมนี่ฮะทีมกวาดถนนนะฮะ เดินไปนะครับบริเวณ ด้านหน้าถนนนะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นท่านเดินมาถึงนะครับถนนทางเข้า ของวัดประเดิมแล้วนะฮะ โอ้ท่านเดินไวมากนะครับวันนี้อากาศร้อนมากด้วยนะครับ แล้วท่านก็พักจำวัดไวเนื่องจากว่า ในละแวกนี้นะครับเลยไปก็ไม่มีวัดไม่มีโรงเรียนแล้วนะฮะจำเป็นที่จะต้องนิมนต์ท่านเข้าพักจำวัดที่วัดประเดิมแห่งนี้ นะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิว 12:19 น.นะครับวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นะครับ
ตอนเย็น6 โมงทำวัดไป5 โมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าแบงค์แต่ตี 3
ถ่ายรูประวังโทรศัพท์นะครับถ่ายรูประวังโทรศัพท์
ถ่ายแล้วออกนะครับถ่ายแล้วออก สาธุสาธุ ถ่ายแล้วถอยนะครับถ่ายแล้วถอยถอยเลยครับถอยเลยตากล้องตากล้องตากล้องถอยเลยครับ ต้องเสียงดังนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใกล้หลวงตานะ ตากล้องไม่ใช่กล้องสุริยาชาแนลนะ
ครับ สำหรับแฟนคลับกล้องสุริยาชาแนลก็มาดูทั่วไทยนิวกันเยอะๆนะฮะ
อย่าลืมนะครับกล้องสุริยาชาแนลดูทั่วไทยนิวเยอะๆ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยมองหลวงตาเลยนะครับให้กำลังใจท่านเลยนะครับ
ครับนี่ฮะ
มองท่านเลยมองท่านเลยครับ
เป็นภาพบรรยากาศสดๆฮะนี่ความสวยสดงดงามของวัดนี้นะครับมีอารยธรรมที่โอ้โหเยอะมากนะครับ ตรงไปเลยครับตรงเข้าศาลา พี่ สอง สองสอง เข้าศาลานี้นะเข้าเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยจ้ะ
นี่กี่รูปเนี่ย
พระเก้ารูปสับแม่ชีหนึ่ง
พรรษาเท่าไหร่เจ้าวัด
ป่วย
เท่าไหร่พรรษา
รู้สึกจะ18 พรรษา18 ป่วย
หลวงตาบอกยังไม่สึก ประมาณ
ขวาเลยครับขวาเข้าศาลาเลย18 18วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะฮะ ก็มีพระสงฆ์จำนวน9 รูปนะฮะ แม่ชีหนึ่งนะครับ นี่ ยกเลยครับยกเลยนี่ฮะ
เร็วหนูเร็วหนูเร็ว
แม่นี่มาช่วยกันเก็บกวาดเช็ดถูนะฮะนี่ ได้รับพรนิมนต์ครับนิมนต์เข้า
เข้าเด็กหน่อยสาธุเมตตาครับสาธุสาธุ
โอ้สาธุหมามาคนสุดท้ายพอดีเนาะครอบครัวนี้แม่ บ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่ห่างอยู่ห่าง แหมดีใจจัดนะผู้ใหญ่บ้านนะครับ วิ่งมาเคาะหัวนะครับเดี๋ยวพอแล้วครับไม่หมดเวลาแล้วครับหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอท่านนะครับต้องรอท่านก่อนนะ สาธุนะครับ
เปิดพัดลมได้นะเปิดพัดลมได้
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าอันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะนี่ก็ โอ้หลายคนนะครับมารอกันนะครับไม่ทันนะครับเดี๋ยวท่านเข้า นะครับพักนะเพื่อตรวจร่างกายก่อนนะตอนนี้คงต้องรอนะครับ รอให้ท่านผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่งน้ำนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ศรัทธาเนี่ย เข้ามาถวายสิ่งของมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ เดี๋ยวคงต้องหยุด Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะอยู่กันบริเวณด้านหน้าของศาลาการเปรียญนะครับ 12:23 น.นะครับท่านเข้าพักจำวัดเป็นครั้งแรกเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ